อบอุ่นชื่นมื่น ภาพสองครอบครัว ณเดชน์ ญาญ่า ร่วมฉลองวันเกิดปะป๊าโยชิ เป็นคู่รักคู่บุญเลยก็ว่าได้ สำหรับคู่รักพระนางซุปตาร์ อย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และสาวญาญ่า อุรัสยา ที่พักนี้เหมือนจะมีเรื่องราวดีๆมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆไม่มีขาด อย่างก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ควงแม่ๆ ผู้จัดการส่วนตัวและบรรดาแฟนคลับ ny เดินทางไปทำบุญทอดกฐิน ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งแม่แก้วก็ได้มีการออกมาลงภาพบรรยากาศให้ได้เห็นกันเป็นระยะ ตลอดทั้งทริป เพื่อให้เหล่าแฟนคลับได้ฟินกัน ล่าสุดก็มีภาพพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนครอบครัวใหญ่ สุดน่ารักและอบอุ่น แม่ปลาและสาวยาย่าร่วมฉลองวันเกิดให้คุณพ่อโยชิโอ คุณพ่อของหนุ่มณเดชน์ โดยแม่แก้วได้โพสต์ภาพห้าคน
Birthday cake มาแล้วนะ
ร่วมกันร้องเพลง
Sing a song Happy Birthday โยชิโอซังด้วยกันนะ
อวยพรวันเกิดให้ป๊าป๊าโยชิ และน่ารักไปกว่านั้น เค้กก้อนนี้สาวยาย่าเป็นผู้จัดหาให้เองกับมือ